เสียงอ่านหนังสือความหมายของการมีชีวิต messagefromthemasters บทที่ 14 ตอนที่ 3 ยกระดับจิตสู่ญาณ แบบฝึกหัดกลุ่ม ผมชอบให้ผู้เข้าสัมมนาของผมทำแบบฝึกหัดที่เรียกว่า Face หน้า อยู่บ่อยๆ ในห้องที่ค่อนข้างมืด มีแสงรำไร พอไม่ให้ห้องมืดสนิท ผมจะให้ผู้เข้าสัมมนานั่งจับคู่กัน และนำแต่ละคู่เข้าสู่สภาวะจิตผ่อนคลายและเป็นสมาธิ จากนั้นก็จะให้คู่ค่อยๆจ้องมองกันจนเห็นหน้า หรือเห็นภาพที่ปรากฏอยู่ที่คู่ของเรา จ้องกันนานประมาณ 5-10 นาที ภาพที่เห็นจะเริ่มเปลี่ยนไป คนจะเห็นวัย เชื้อชาติ และเพศของคู่เปลี่ยนไป บางครั้งภาพสัตว์หรือเป็นภาพอุปมาอุปไมยอื่นๆ จะปรากฏแทน ผู้ที่ทำแบบฝึกหัดนี้มักจะได้รับข้อมูลจากญาณสังหรณ์หรือจากอำนาจจิตเกี่ยวกับบุคคลนั้นบ่อยทีเดียว เรื่องไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นเสมอ ผลของการทำแบบฝึกหัดมันมากกว่าเป็นการแค่เห็นภาพหลอกตา แต่เป็นการรับข้อมูลที่เป็นความจริงก็ว่าได้ ลองทำดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมเคยทำแบบฝึกหัดหน้า Face Exercise ให้กับผู้เข้าสัมมนาเวิร์กช็อปกลุ่มใหญ่มากที่บอสตัน คุณผู้หญิงจากบอสตันกับคุณผู้หญิงจากมิลวอกกี้จับคู่เป็น partner กัน ทั้งคู่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเลย จนตอนสุ่มจับคู่จากกลุ่มผู้เข้าสัมมนาถึง 700 คน ทั้งคู่นั่งเกือบข้างหน้า ผมจึงเห็นหน้าเธอชัดเจน หลังจากสายตาของผมเริ่มชินกับความสลัวแล้ว หยาดน้ำเริ่มไหลจากสองตาของหญิงสาวบอสตัน หลังทำแบบฝึกหัดจบ คนกลุ่มเล็กๆ ราว 2-3 คน ใช้เวลาบอกเล่าแบ่งปันประสบการณ์ที่เห็นและรู้สึกกันไปแล้ว ผมก็ขอให้คุณผู้หญิงท่านนั้นช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมว่าพบอะไรบ้างในการทำแบบฝึกหัด เธอตกลง ดิฉันร้องไห้เพราะความดีใจค่ะ เธออธิบายให้ฟัง ดิฉันเห็นหน้าของพี่ชายดิฉันเอง ดิฉันไม่ได้เห็นหน้าพี่ชายมาตั้งนานเหลือเกินแล้ว พี่ชายของเธอเป็นทหารเข้ารบในสงครามโลกครั้งที่สอง เขาตายในฝรั่งเศสตอนอายุได้ 19 ปีครึ่ง แล้วคู่ของเธอก็พูดออกไมโครโฟนว่า เมื่อวานนี้ตอนที่เราทำการย้อนอดีตหมู่ ตอนที่คุณหมอนำเราไปเจออดีตชาตินะคะ ดิฉันเจอชาติที่เป็นผู้ชาย เป็นทหารอายุ 19 ปีครึ่ง โดนฆ่าตายในฝรั่งเศสสมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ แล้วคุณผู้หญิงจากมิลวอกกี้ก็ให้รายละเอียดการตายในครั้งนั้น แล้วก็บรรยายภาพที่ชายของคู่ทำแบบฝึกหัดอย่างถูกต้องตรงความจริงทุกอย่าง นาทีนั้นคนในห้องขนลุกซู่ไปตามๆกัน หลังพูดจบผมถึงได้รู้ว่าคุณผู้หญิงจากมิลวอกกี้เกิดวันเดียวกันกับทหารนายนั้นตอนเสียชีวิตในฝรั่งเศส ไม่มีเรื่องบังเอิญจริงๆครับ ระหว่างผมนำการทำแบบฝึกหัดหน้าที่นิวยอร์ก ชายสูงอายุชาวอินเดียท่านหนึ่งก็สะอื้นไห้ออกมาด้วยความสุข เพราะเขาเพิ่งได้เห็นหน้าของพระพุทธเจ้าภาคผู้หญิง ในหน้าของคู่ partner ซึ่งเป็นหญิงสาวจากนิวอิงแลนด์ที่เขาไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน จนมาจับคู่กันเมื่อ 10 นาทีก่อนหน้านี้เอง Female Buddha พระพุทธเจ้าภาคสตรี ซึ่งในศาสนาพุทธนิกายมหายานกับทิเบต มีพระพุทธรูปและภาพวาดของภาคนี้ หรือปางสตรีเพศนี้แพร่หลายทีเดียว ซึ่งเป็นภาคที่คนไทยรุ่นเก่ารับไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้าจะเป็นผู้หญิงได้ด้วย แต่คนรุ่นใหม่รับได้ ส่วนตัวดิฉันเองชอบปางนี้มาก เพราะหมายความว่าความเป็นพุทธหรือมีจิตแห่งผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนั้นมิได้จำกัดเพศ พุทธนิกายมหายานเน้นเรื่องการผสมผสานระหว่างพลังหยาง เพศชาย กับพลังหยิน เพศหญิง จนนำไปสู่ความรู้แจ้งในที่สุด แยกสองพลังนี้จากกันไม่ได้ พลังของเพศชายเป็นพลังแห่งปัญญาสมอง ความฉลาดเฉลียว ส่วนพลังเพศหญิงคือพลังแห่งปัญญาธรรม รูปบูชาที่แสดงถึงสองพลังประสานระหว่างความฉลาดทางปัญญาสมองกับปัญญาธรรมนั้นคือ โพธิสัตว์ รูปพระโพธิสัตว์กับมเหสีหลอมรวมกันเป็นรูปบูชาของลัทธิตันตระนั่นเอง ซึ่งงดงามมากในสายตาของผู้ที่เข้าใจในอันลึกซึ้งของตันตระจากผู้แปลนะคะ พระพุทธผู้หญิงหายากมากเลย เขาอธิบาย แล้วคู่ของเขาถึงได้เล่าให้ฟังว่า เธอเป็นศิษย์ของพุทธนิกายเล็กๆที่สักการะบูชาพระพุทธเจ้าปางสตรีอยู่หลายปีทีเดียว เรื่องบังเอิญที่มีค่าอย่างนี้แหละครับ ที่ช่วยเราวางเส้นทางชีวิตได้ถูกต้องเหมาะสม เส้นทางชีวิตที่เราได้เลือกมาแล้วก่อนเรามาเกิดเสียอีก ผมไม่รู้จริงๆว่าด้วยเหตุใดหนอ เวิร์กช็อปที่ผมจัดในเปอร์โตริโกถึงได้เปี่ยมมนต์ขลังและเกิดเรื่องปาฏิหาริย์อยู่ตลอดทุกครั้งที่จัดกันมา บางทีอาจเป็นเพราะว่าพลังศรัทธาของผู้เข้าสัมมนาที่เปิดใจกว้าง กระตือรือร้น และเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณธรรมภายใน มีส่วนทำให้เกิดความอัศจรรย์ขึ้นก็ได้นะครับ ในห้องประชุมของโรงแรมคอนโดล่าพลาซ่าในซานฮวน เดือนมีนาคมปี 1998 ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่การจัดสัมมนา2วันเต็มจะเริ่มขึ้น มีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมไม่เคยรับรู้มาก่อนเลย คือคุณผู้หญิงวัยกลางคนท่านหนึ่ง ซึ่งเธอชอบสวมจี้รูปผีเสื้อ ใส่สายสร้อยทองรอบคอ เธอสวดภาวนาให้กับลูกชายของเธอที่เพิ่งตายจากไปไม่กี่เดือนก่อน โปรดส่งสัญญาณหรือส่งสารมาให้แม่ที แม่ผู้เศร้าสลดขอจากลูก แม่จะรู้เลยว่าเป็นลูก ถ้าลูกส่งสัญญาณมาบอก เป็นสัญลักษณ์รูปผีเสื้อนะลูกนะ ก่อนเราจะเริ่มทำแบบฝึกหัดหน้ากัน ผมก็เล่าเรื่องซึ้งใจเกี่ยวกับผีเสื้อให้ผู้เข้าสัมมนาฟัง เพราะผีเสื้อเป็นคำอุปมาแทนจิตวิญญาณของเรา เป็นสัญลักษณ์ที่เด็กๆซึ่งกำลังจะตาย หรือรู้ตัวว่าเขาจะต้องตาย มักจะวาดผีเสื้อเสมอ ตัวอย่างเช่น การพบภาพวาดรูปผีเสื้อจำนวนมากจากการวาดของเด็กมากมาย ที่ตายในแคมป์กักกันยิวระหว่างช่วงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และช่วงงานศพเราจะเห็นผีเสื้อบินว่อนอยู่บ่อยครั้ง ผมเองไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนเลยว่าจะเล่าเรื่องผีเสื้อให้ฟัง ความคิดว่าจะพูดถึงผีเสื้อมันวูบขึ้นมาในความคิดเดี๋ยวนั้น ทำให้ผมเอ่ยปากเล่าเรื่องผีเสื้อขึ้นมาเอง แม่ผู้เศร้าโศกเผยยิ้มกว้าง ลูกชายของเธอได้ส่งสารมาหาแล้ว แต่ทว่าเรื่องที่ดีที่สุดยังไม่เกิดเลยครับ ในห้องมืดสลัวนั้นเราเริ่มทำแบบฝึกหัดหน้ากัน ผมแนะให้กลุ่มเลือกคู่ทำแบบฝึกหัดจากคนที่พวกเขาไม่เคยพบมาก่อน คู่ของคุณแม่ผู้เศร้าโศกเป็นหญิงวัยกลางคนอีกท่านหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อเลยว่าตัวเธอมีความสามารถด้านกระแสจิต แต่เธอกลับรับรู้ได้เลยว่ามีวิญญาณของชายหนุ่มยืนอยู่ข้างหลังแม่ของเขา เธอบรรยายลักษณะของชายหนุ่มให้ผู้เป็นแม่ฟัง และเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตของเขาว่าเขาเป็นอย่างไร บุคลิกหน้าตาแบบไหน แฟนเป็นใคร ผู้เป็นแม่ช็อก ตื่นเต้น และปลื้มใจจนบอกไม่ถูก ทุกเรื่องที่เขาบอกมามันตรงความจริงทุกอย่างเลยค่ะ เขาบรรยายลูกชายดิฉันถูกหมดเลย คุณแม่ร้องลั่น สีหน้าของเธอผ่องใสสว่างหมดจดแล้วตอนนี้ ผมเห็นเลยว่าจังหวะหายใจของเธอเปลี่ยนไป สองบ่าของเธอดูเบาขึ้น เพราะความหนักอึ้งจากความทุกข์ทรมานของเธอถูกยกออกไปแล้ว พอผมสอนกลุ่มสัมมนาให้รู้จักวิธีเปิดความสามารถทางญาณสังหรณ์และกระแสจิต ทั้งด้วยวิธีนี้กับวิธีอื่นๆ แล้วประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นงวยงงก็เกิดไปทั่วห้อง คนกลุ่มเล็กๆที่นั่งอยู่สุดอีกฝั่งหนึ่งของห้องประชุม เจาะเข้าไปแถมยังได้ร่วมรับประสบการณ์ของอีกกลุ่มที่นั่งห่างออกไปอีกอยู่สุดฝั่งห้องด้วยซ้ำ เรื่องบังเอิญที่เหลือเชื่อ และเหตุพ้องจองเกิดขึ้นพร้อมกันระหว่างกลุ่มต่อกลุ่มที่แยกกันนั่งกระจายไปทั่วห้องแท้ๆ คนที่ไม่เคยเชี่ยวชาญกระบวนการเกี่ยวกับญาณทางในมาก่อนเลย กลับสามารถเล่าประวัติการป่วยไข้ของคนที่เขาไม่เคยพบหน้ามาก่อนได้ถูกต้องทุกอย่าง คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนงานนี้ กลับรู้เรื่องของกันและกันได้ลึกซึ้งกว่าที่ในภาวะระดับจิตปกติจะทำได้เสียอีก ยามที่ผมนั่งดูการแลกเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์อันแสนเหลือเชื่ออยู่นี้ ผมทึ่งอยู่เงียบๆว่าจิตมนุษย์นั้นช่างทรงพลัง ละเอียดอ่อน และรู้สติมากกว่าที่เราเคยรู้เคยคิดมากมายนัก มนุษย์เรานี่ช่างมหัศจรรย์แท้ ร่างทรง ผู้มีญาณ และบรรดาอาจารย์ทั้งหลายสำคัญสำหรับเราก็จริง แต่ก็แค่ชั่วประเดี๋ยวเดียวครับ พวกเขาอาจช่วยเปิดใจให้เราได้เห็น ได้เข้าใจว่าชีวิตเรามีอะไรมากมายกว่าที่เราเคยรู้มานัก พอผมได้เห็นเหตุการณ์ที่เปอร์โตริโกประจักษ์แก่ตาตนเองอีกครั้ง ผมอยากบอกว่าเราทุกคนล้วนเป็นสื่อวิญญาณ เป็นผู้เชี่ยวชาญญาณใน และเป็นพระอาจารย์ได้ทั้งนั้นแหละครับ เมื่อเราเรียนรู้เราเปิดใจรับ และฝึกความสามารถทางญาณสังหรณ์ให้แข็งแรงขึ้น และปัญญาธรรมก็จะเกิดแก่เราเอง บทที่ 14 ตอนที่ 4 วิชาอ่านจิตคนจากการสัมผัสสิ่งของ ชายโคมิซี หมายเหตุจากผู้แปลนะคะ คนที่ฝึกมาทางสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มาทางนี้เลยครับ ลองไปฝึกเล่นดูครับ สนุกดี ในแบบฝึกฝนที่ฝึกเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญนี้ ผมมักจะทำกับกลุ่มคนแค่2คน ผู้ทำแบบฝึกหัดจะแลกสิ่งของเล็กๆที่เป็นสมบัติของเจ้าตัวแก่กัน วัตถุสิ่งของนั้นจะเป็นแหวน นาฬิกา กำไล กุญแจ ล็อกเก็ต หรืออะไรก็ได้ ของชิ้นที่เลือกมา เจ้าของจะต้องจับต้องหรือถือมันมาก่อนหน้านี้ ผมเริ่มแบบฝึกหัดด้วยการทำ Relaxation Exercise หรือแบบฝึกฝนผ่อนคลายสั้นๆก่อน ซึ่งจะช่วยให้ผู้ปฏิบัติสามารถทำจิตให้นิ่งและเงียบได้ สองตาที่หลับสนิทขณะที่พวกเขาอยู่ในสภาวะผ่อนคลายอยู่นั้น ผู้ทำแบบฝึกหัดทั้งสองจะจับสิ่งของของคู่ปฏิบัติในมืออย่างนุ่มนวล ผมจะแนะให้เขาเปิดจิตรับรู้ถึงความคิด ความรู้สึก อารมณ์ และความประทับใจ หรือความสะเทือนไหวในใจใดๆก็ตามที่วูบขึ้นมาในสติรับรู้ตอนนั้น ความรู้สึกที่วูบขึ้นมาอาจเป็นทางจิตวิทยา หมายถึงอารมณ์ความรู้สึกหรือสภาวะทางใจ ทางกาย หมายถึงเนื้อตัวเกิดความรู้สึกบางอย่าง ทางญาณ หมายถึงภาพนิมิต สาร ความคิด ภาพวัยเด็ก หรือภาพจากอดีตชาติ หรือทางจิตวิญญาณ หมายถึงสารหรือภาพจากอีกมิติหนึ่งก็ได้ หลังจากผ่านไป 5 นาที ผมจะขอให้คู่ปฏิบัติแลกเปลี่ยนแง่มุมของประสบการณ์ที่ได้รับกับคู่ของตน สำคัญมากเลยครับที่ต้องแบ่งปันทุกๆความรู้สึก ทุกความคิด ทุกแรงประทับใจในจิต ไม่ว่ามันจะดูโง่ ดูแปลกพิสดารแค่ไหนก็ตาม เพราะที่ดูโง่ ดูแปลก คนนี้แหละครับ มักจะโดนเป้า ถูกต้องแม่นยำ และแรงมากเสมอ บ่อยเลยครับที่ความรู้สึกวูบขึ้นมา ที่มันแปลกๆ ประหลาดๆนี่เอง มักจะตรงความจริงที่สุด และมีความหมายมากที่สุด ต่อไปเป็นความคิดเห็นของผู้แปลนะคะ การฝึกใช้ญาณอย่างนี้ ความรู้สึกวูบแรก โดยเฉพาะวูบที่แรงมาก มักจะถูกต้องที่สุดเสมอ แต่เรามักจะไม่กล้าพูดออกมา แล้วเบี่ยงประเด็น เป็นจับความรู้สึกอื่นที่มาแทรกแทน เพราะเรากลัวผิด การสั่งสอนอบรมฝังหัวมาตลอด ให้กลัวผิด ซึ่งเป็นการปิดกั้นความสามารถทางการใช้ญาณที่มนุษย์มีอยู่ทั่วทุกคนอย่างน่าเสียดายที่สุด เป็นการผลักไสปฏิเสธความแหลมคมของญาณภายในตัวเรา แล้วไม่ยอมรับว่ามันมีอยู่จริง เมื่อเรากลัวผิดมากๆเข้า ก็ยิ่งต้องใช้ตรรกะและเหตุผลมาตอบปัญหามากขึ้นมากขึ้น ทำให้ความสามารถของญาณด้อยลงเสื่อมลง แต่จะไม่มีวันหายไปแน่นอน การฝึก Psychometry Exercise ของดร.วายนี้ เมื่อพัฒนาถึงขั้นสูงแล้วสามารถนำไปใช้ในการตามหาเหยื่อที่สูญหายไปจากการลักพาตัวหรือถูกฆ่าได้ เช่นในเมืองนอกที่ตำรวจขอแรงไซคิกหรือนั่งทางในในการช่วยตามหาเหยื่อที่สูญหายและสันนิษฐานว่าอาจเป็นอันตราย ด้วยการหาวัตถุของใช้ประจำวันของเหยื่อมาให้นักทางในแบบไซโคเมทรีเหล่านั้นได้สัมผัส โดยเฉพาะอย่างยิ่งของใช้ที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ จนสามารถสัมผัสกับความรู้สึกก่อนตายของเหยื่อได้ว่าตายอย่างไร เพื่อสืบหารูปแบบการฆ่า เพื่อไล่ไปหาวัตถุที่ใช้ฆาตกรรม และพื้นที่ที่กระทำการ จากผู้แปลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะพลังของวัตถุที่เราจับต้อง จะเป็นตัวช่วยส่งข้อมูลมาถึงเรา หรือจะเป็นเพราะจิตกำลังผ่อนคลาย และรวมศูนย์ได้ดีก็ตาม ผลที่ได้แน่นอนก็คือการได้รู้ว่าเราทุกคนเป็นเจ้าของความสามารถทางญาณและจิตที่ตื่นอยู่ด้วยกันทุกคน แบบฝึกนี้ปลอดภัย เรียบง่าย ให้ความรู้และสนุกจริงๆครับ ฝึกวัดสนามพลังของร่างกาย Energy Scanning ไม่ว่าจะเห็นภาพอะไรหรือเกิดความรู้สึกใดที่วูบขึ้นมาในสติรับรู้ของคุณก็ตาม ให้รับไว้ทั้งนั้น ในแบบฝึกนี้ขอให้คุณปลดปล่อยจินตนาการของคุณให้เป็นอิสระ เป็นแบบฝึกหัดที่ดีมากสำหรับการเรียนรู้และเติบโตครับ กลุ่มปฏิบัติจะเป็นคู่ ก่อนที่จะเริ่มการฝึกหัด ให้เปิดใจรับรู้สนามพลังงานของตัวเราเองก่อน คู่ปฏิบัติจะหลับตาและอยู่ในภาวะผ่อนคลาย แล้วค่อยๆเอาสองมือเคลื่อนเข้าหากัน โดยหันฝ่ามือทั้งสองเข้าหาฝ่ามืออีกฝ่าย เริ่มต้นที่ระยะห่างกันประมาณ2ฟุต พอฝ่ามือค่อยๆเคลื่อนเข้าไปใกล้กัน คู่ปฏิบัติจะรู้สึกเลยว่ามีกระแสเต้นยิบยิบเกิดขึ้นที่ฝ่ามือ ซึ่งเกิดจากกระแสความร้อนที่เพิ่มขึ้น อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงและแรงต้านอ่อนๆ เหมือนกับเราสัมผัสได้ถึงพลังที่กั้นระหว่างกันอยู่ ก่อนที่มือจะสัมผัสกันจริงๆ แบบฝึกหัดเปิดตัวนี้เราจะทำซ้ำหลายครั้งก่อนจะเข้าสู่ของจริง ในคู่ปฏิบัติ คนหนึ่งจะทำหน้าที่ผู้รับ ผู้รับจะต้องทำการสแกน หรือตรวจวัดร่างกายของคู่ ซึ่งจะนั่งหรือยืนก็ได้ระหว่างทำแบบฝึกหัดนี้ การตรวจวัดนั้นให้ใช้มือของเราห่างจากร่างกายของคู่ประมาณ 4-5 นิ้ว ผู้ตรวจวัดพลังจะไม่แตะโดนตัวของคู่เลย เราจะตรวจร่างกายทุกส่วนจากทุกๆมุม ผู้ตรวจวัดควรเปิดจิตรับรู้ว่าอุณหภูมิของร่างกายเปลี่ยนไปไหม ตรงส่วนไหนที่ร้อนหรือเย็น คู่คิดอะไรอยู่ รู้สึกอย่างไร สัมผัสอะไรได้บ้าง เราต้องสังเกตและจดจำไว้ สนามพลังงานทั่วร่างผิดแผกแตกต่างกันตรงไหนอย่างไร เราต้องรู้ให้หมด ทำอย่างนี้ประมาณ 4-5 นาที แล้วก็เปลี่ยนข้างกัน คนที่ตรวจวัดหรือสแกนเนอร์ เปลี่ยนกลับมาเป็น subject คือผู้ถูกตรวจวัดอยู่เงียบๆแทน ส่วนคนที่เป็นฝ่ายรับก็เปลี่ยนกลับมาเป็นฝ่ายตรวจ พอครบจบกระบวนการแล้ว คู่ปฏิบัติทั้งสองจะพูดคุยกันแบ่งปันประสบการณ์ที่ได้รับมาว่าเจออะไร รู้สึกอย่างไรกันบ้างอีก 4-5 นาที บ่อยเลยครับที่ตอนทำแบบฝึกหัดนี้ จะเกิดการวินิจฉัยโรคได้ถูกต้องจนน่าตกใจ เหมือนข้อมูลที่ไม่เคยรู้มาก่อนเกิด การถ่ายทอดสู่ผู้สแกน หรือผู้ตรวจสนามพลังได้เอง Intuitive Mind หรือเจโตปริยญาณ จิตที่รับรู้เหตุการณ์ได้เอง ของเราถูกกระตุ้นให้ทำงานได้ระหว่างที่เราทดลองทำแบบฝึกหัดสั้นๆนี้ ก็ขอจบสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณผู้แปลและแอดมิน คุณ udomkiet มาณที่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังค่ะ สวัสดีค่ะ